ข้าพเจ้าในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและคณะผู้บริหารได้กำหนดแนวทางการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนตามอำนาจหน้าที่และแนวทางในการจัดระบบบริการสาธารณะโดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาภาค แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด และตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ โดยได้กำหนดนโยบายในการบริหารองค์การส่วนจังหวัดลำพูนไว้ แปด ด้าน จึงขอแถลงนโยบาย ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนดังนี้ หนึ่ง ด้านการศึกษา การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในจังหวัดลำพูน จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาการศึกษาให้มีความเสมอภาคเท่าเทียม ให้กับนักเรียนเยาวชน ประชาชนของจังหวัดลำพูน เพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและสังคมสอดคล้องกับตลาดแรงงาน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการศึกษาในจังหวัดลำพูน ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัยอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง หนึ่งจุดสอง พัฒนาสถานศึกษาในสังกัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ให้มีสภาพแวดล้อมสะอาดปลอดภัย มีโครงสร้างพื้นฐานสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมทันสมัยและเพียงพอ เพื่อสร้างคุณภาพทางการเรียนรู้กับผู้เรียนทุกด้าน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาตามความถนัดตามความสนใจตรงกับศักยภาพของตนเอง หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาเงินช่วยเหลือให้เด็กและเยาวชนที่ยากจนหรือด้อยโอกาสทางการศึกษาที่ต่อเนื่องตั้งแต่ระดับเด็กเล็กประถมศึกษา มัธยมศึกษาจนถึงอุดมศึกษาทั้งสายสามัญสายอาชีพเพื่อสร้างความเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาระบบทวิภาคีการฝึกงานโดยร่วมมือกับสถานประกอบการในจังหวัดลำพูนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ทำงานจริงและมีรายได้ระหว่างการศึกษา หนึ่งจุดห้า ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อให้ประชาชนสามารถพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงส่งเสริมให้เกิดพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนและส่งเสริมชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดการการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ส่งเสริมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีมาตรฐานมีบุคลากรความพร้อมในการดูแลเด็กปฐมวัยสนับสนุนให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรองรับการดูแลเด็กได้ทุกวัน หนึ่งจุดเจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนการทำนุบำรุงรักษาอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดลำพูนโดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ ข้อสอง ด้านความโปร่งใสการมีส่วนร่วมของประชาชนและการบริการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้การทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนยึดโยงกับประชาชนโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเกิดประสิทธิภาพในการทำงานและตอบสนองในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างแท้จริงอีกทั้งเกิดประสิทธิภาพในการบริหารองค์กรโดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ข้อ สองจุดหนึ่ง ปรับปรุงเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารทั้งโครงการและการดำเนินงานได้สะดวกโดยยึดมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นสากล สองจุดสอง พัฒนาระบบร้องเรียนออนไลน์เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งปัญหาติดตามความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสาม ปรับปรุงกระบวนการบริการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนให้ประชาชนสามารถขอรับบริการผ่านระบบออนไลน์ได้สะดวกรวดเร็วลดภาระประชาชนในการเดินทางมาติดต่อราชการ สองจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดองค์กรสภาพลเมืองลำพูนเพื่อให้ประชาชนสามารถเสนอแนะแนวทางการพัฒนาจังหวัดลำพูนตรวจสอบการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สองจุดห้า ผลักดันให้มีการจัดทานจัดทำฐานข้อมูลดิจิตอลต่างๆในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง สาม ด้านสาธารณสุขและการดูแลกลุ่มเปราะบาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนให้ความสำคัญในการพัฒนาบริการสุขภาพให้ครอบคลุมด้านส่งเสริมสุขภาพการป้องกันและการควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถภาพและคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงบริการอย่างทั่วถึงเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำของระบบบริการสุขภาพโดยมีแนวแนวทางการดำเนินงานดังนี้ สามจุดหนึ่ง พัฒนาคุณภาพให้บริการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชูทิศ และโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิและให้มีความพร้อมในด้านบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เพียงพอต่อบริการเพื่อมุ่งสู่การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเครือข่ายหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิที่มีประสิทธิภาพรวมถึงส่งเสริมสนับสนุนระบบบริการสุขภาพในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี สามจุดสอง สนับสนุนให้มีบริการทันตกรรมกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยฟอกไตเทียมและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตใจในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างเท่าเทียมและครอบคลุมพื้นที่ ในจังหวัดลำพูน สามจุดสาม พัฒนาระบบบริการสุขภาพผ่านระบบแพทย์ทางไกล วงเล็บ telemedicine เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง สามจุดสี่ สนับสนุนให้มีนักโภชนาการเพื่อดูแลภาวะโภชนาการให้เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มวัย สามจุดห้า ส่งเสริมการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรวมถึงภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพเพื่อสร้างเครือข่ายบริการสุขภาพในชุมชนให้เข้มแข็ง สามจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนการดูแลสุขภาพกลุ่มเปราะบางหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ข้อ สี่ ด้านการเกษตร ประชาชนในจังหวัดลำพูนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องส่งเสริมการเกษตรในจังหวัดลำพูนให้ยั่งยืนปลอดภัยแข่งขันได้ในตลาดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรและสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนโดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสินค้าเกษตรในจังหวัดลำพูนให้มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีเกษตร เกษตรอัจฉริยะวงเล็บสมาร์ทฟาร์ม ในการบริหารจัดการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรส่งเสริมให้เกิดตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยมีคุณภาพพัฒนาสินค้าเกษตรของลำพูนรวมถึงการรับรองมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นช่องทางซื้อขายของเกษตรกรจังหวัดลำพูน สี่จุดสอง พัฒนาแหล่งน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญของเกษตรกร รวมถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างมีระบบและครบวงจร สี่จุดสาม ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เครื่องจักรเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อช่วยลดต้นทุนในภาคการเกษตรเช่นโดรนเพื่อการเกษตรเครื่องอัดเมล็ดพันธุ์เป็นต้นรวมถึงพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในการใช้งาน สี่จุดสี่ ส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการขยายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผ่านช่องทางออนไลน์ สี่จุดห้า ส่งเสริมการตลาดเกษตรชุมชน และเทศกาลสินค้าเกษตรรวมถึงส่งเสริมความร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าและโมเดิร์นเทรดเพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงผู้บริโภคโดยตรง สี่จุดหก สนับสนุนการสร้างกลไกเพื่อตรวจสอบสารตกค้างในผลิตภัณฑ์การเกษตรโดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความรู้ความปลอดภัยทางการเกษตรเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภครวมทั้งตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรที่นำเข้าจากต่างประเทศเพื่อป้องกันผลกระทบและเกษตรกรในพื้นที่ ห้า ด้านการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญนำรายได้มาสู่ชุมชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดลำพูนโดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดเทศกาลกิจกรรมเชิงศิลปวัฒนธรรมและประเพณีทั้งที่เป็นเชิงอนุรักษ์ร่วมสมัยและเป็นที่รู้จักเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ห้าจุดสอง ส่งเสริมการตลาดชุมชนถนนคนเดินเพื่อเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่นที่มีมาตรฐานและดึงดูดนักท่องเที่ยว ห้าจุดสาม สนับสนุนการท่องเที่ยวฐานชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยให้ชุมชนมีศักยภาพในการออกแบบประสบการณ์การท่องเที่ยวและบริการการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสร้างเครือข่ายโฮมสเตย์มัคคุเทศก์ชุมชนและกิจกรรมนักท่องเที่ยวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ห้าจุดสี่ สนับสนุนการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวผ่านทางการตลาดแบบดิจิตอลสร้างความร่วมมือกลุ่มผู้ผลิตเนื้อหาดิจิตอลเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน ห้าจุดห้า ส่งเสริมให้เกิดตลาดแรงงานจากการท่องเที่ยวรวมทั้งสนับสนุนให้เกิดจ้างจ้างการจ้างงานผู้สูงอายุผู้พิการที่ ความสามารถต้องการทำเพื่อสร้างรายได้ หก ด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งสาธารณะ ระบบขนส่งสาธารณะและเส้นทางคมนาคม โครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้จังหวัดลำพูน โดยให้ความสำคัญการส่งเสริมขนส่งสาธารณะ และเส้นทางคมนาคมที่สะดวกปลอดภัย เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนและลดปัญหาจราจรและมลภาวะ โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ หกจุดหนึ่ง สนับสนุนให้จังหวัดลำพูนมีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกปลอดภัย มลภาวะต่ำรองรับคนทุกกลุ่ม เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนและนักท่องเที่ยว หกจุดสอง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงระบบขนส่งในจังหวัดลำพูน ให้ประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งปัจจุบันของสาธารณะ เพื่อวางแผนการเดินทาง รวมทั้งพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง หกจุดสาม ส่งเสริมให้เกิดการใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการใช้พาหนะส่วนตัว โดยเฉพาะการพัฒนาจุดเชื่อม ต่อการขนส่งเพื่อความสะดวกและสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่ หกจุดสี่ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาตรฐานที่มีความปลอดภัยเช่น ถนน สะพาน ไฟส่องสว่าง ระบบน้ำสะอาด เพื่อการอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตร หกจุดห้า ส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สามารถตอบสนองผลประโยชน์ต่อประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ด้านพัฒนาการกีฬา การกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัยเป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีและโอกาสทางอาชีพ เป็นรากฐานการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง ปรับปรุงสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ได้มาตรฐาน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม ขยายเวลาเปิดบริการสนามกีฬาให้ประชาชนใช้สนามกีฬาได้ในเวลากลางคืน เพื่อสนับสนุนการออกกำลังกายลดปัญหายาเสพติด และส่งเสริมสุขภาวะของชุมชน เจ็ดจุดสอง จัดให้มีพื้นที่กีฬาครอบคลุมทุกอำเภอ โดยสร้างสนามกีฬามาตรฐานในเขตชุมชนที่มีพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เจ็ดจุดสาม สนับสนุนการแข่งขันกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในชุมชน ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาในระดับโรงเรียน ชุมชน อำเภอ และจังหวัด เพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนในการพัฒนาทักษะด้านกีฬา ตลอดจนจัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความสามัคคีลดความตึงเครียดจากการทำงาน เจ็ดจุดสี่ สนับสนุนกีฬาพื้นบ้าน กีฬาวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์ประเพณีและเอกลักษณ์ของจังหวัดลำพูน เจ็ดจุดห้า ส่งเสริมให้เยาวชนที่มีศักยภาพเข้าสู่กีฬาอาชีพ และอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่น วิทยาศาสตร์การกีฬา นักโภชนาการการกีฬา การบริหารจัดการกีฬา ข้อ แปด ด้านลดผลกระทบจากภัยพิบัติ การป้องกันภัยพิบัตินั้น คือการป้องกันบรรเทาภัยพิบัติอันกระทบต่อชีวิตของประชาชน ลดความสูญเสียงบประมาณที่ต้องใช้ในการฟื้นฟูหลังเกิดความเสียหาย โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ แปดจุดหนึ่ง สนับสนุนการติดตั้งจุดตรวจวัดคุณภาพอากาศ ให้ข้อมูลแจ้งเตือนต่อประชาชน เมื่อคุณภาพอากาศมีภาวะอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พร้อมผลักดันมาตรมาตรการป้องกันมลภาวะมลพิษทางอากาศ แปดจุดสอง เตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันน้ำท่วม การบำรุงรักษาคูคลอง ลำเหมือง ตรวจสอบระบบ ระบายน้ำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องมือป้องกันน้ำท่วมเช่นเครื่องสูบน้ำกระสอบทรายและแผนเผชิญเหตุเพื่อช่วยเหลือเมื่อเกิดอุทกภัย แปดจุดสาม พัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าสามารถให้ข้อมูลเพื่อแจ้งเตือนภัยในเขตจังหวัดลำพูนเพื่อให้ประชาชนรับรู้สถานการณ์ภัยพิบัติเตรียมตัวป้องกันความเสียหายได้ทันท่วงที แปดจุดสี่ พัฒนาแผนที่จุดเสี่ยงภัยพิบัติในจังหวัดลำพูนเพื่อวางแผนรับมือภัยพิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ แปดจุดห้า สนับสนุนเครือข่ายอาสาสมัครต่างๆเพื่อรับมือในการป้องกันบรรเทาและฟื้นฟูเหตุภัยพิบัติรวมทั้งการสนับสนุนเครื่องมือที่จำเป็นพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานในสถานการณ์ป้องกันภัย ทั้งนี้การขับเคลื่อนนโยบายที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีซึ่งคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน จึงให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนและพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยแต่งตั้งจากภาคประชาชนผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านต่างๆรวมเป็นคณะกรรมการดังกล่าวแล้วเพื่อเป็นกลไกทำงานร่วมกับคณะผู้บริหารข้าราชการในองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นโยบายทั้งแปดด้านที่กระผมได้กล่าวมานี้ ที่กระผมได้กล่าวมานี้วางอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและปฏิบัติได้จริงตามภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและกำหนดขึ้นโดยคำนึงถึงปัญหาความต้องการและศักยภาพของพื้นที่โดยกระผมและคณะผู้บริหารมีความมุ่งมั่นตั้งใจผลักดันให้นโยบายที่ได้แถลงนี้มีผลสัมฤทธิ์โดยเร็วเพื่อพัฒนาให้จังหวัดลำพูนมีความเจริญก้าวหน้าโดยผมจะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีประสิทธิภาพมีความเป็นประชาธิปไตยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมสร้างร่วมตรวจสอบการทำงานองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนและชุมชนเป็นที่ตั้ง อย่างไรก็ดีการกระทำนโยบายต่างๆจะสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายกับผมจะต้องขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และคำแนะนำจากทุกท่าน ทั้งสมาชิกสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนรวมถึงภาคประชาชนได้ช่วยกันสนับสนุนแปลงนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติและร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันให้บังเกิดเป็นรูปธรรม กระผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังคำแถลงนโยบายการบริหารงาน องค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณประชาชนทุกท่านที่กรุณามอบหมายให้ความไว้วางใจกับผมในการปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน กับผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่มี มาตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ประชาชนชาวลำพูนได้รับประโยชน์สูงสุดและสร้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนให้เป็นตัวอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับเชื่อถือของประชาชนจังหวัดลำพูนและของประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ